ผมมีเรื่องอยากจะฟ้อง
อะไรอีกอะ
เพื่อนพี่เนี่ยเอาอีกแล้วนะ ชอบโชว์เหลือเกินเนี่ยปืนผาหน้าไม้เนี่ย
โอ้โหปล่อยเขาแหม
ชอบเหลือเกินเนี่ยปืนผาหน้าไม้เนี่ยไม่จบไม่สิ้นเนี่ยทุกวันเนี้ย
ก็จริงๆมันก็ไม่ค่อยเหมาะนะ
นี่จากอีซอขยี้ข่าวนะฮะต้องขอขอบคุณก่อนนะครับอีซอขยี้ข่าวนะครับนี่
อ่า
พี่แก้วนี่ปืนผาหน้าไม้นี่เอาตรงๆนะถ้าคนเล่นปืนนะพี่แก้วมือเนี่ยห้ามเข้าโก่งไกลปืนนะ
อ๋อเหรอ
มันอันตรายนะพี่แก้วนี่มีการเช็ดปืนเนี่ยพี่แก้วทนายนะทนายขาโหดนะ
อืม อืม ทนายขาวโหด
พี่แก้วไม่เอา
แต่ต้องดูว่าเขานี้มันปืนจริงปืนปลอมนะ
เหรอพี่แก้วผมว่าดูจากปืนอารมณ์หรือเปล่าหนู
เราให้ความเป็นธรรม
ครับผม
ก็ถ้าเกิดพูดในมุมกฎหมายนิดหน่อย
ครับขอนิดนึงกฎหมายหน่อย
นะครับมุมกฎหมายก็คือว่าบุคคลใด มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองก็ต้องมีใบอนุญาตก็ต้องไปเช็คดูว่าท่านนี้เนี่ยเขามีใบอนุญาตไหม
ครับผม ครับ
แล้วก็ไอ้กรณีที่เขาโพสต์เนี่ยเขาต้องการอะไร
อืม
ถ้าเกิดมันมีข้อความของการท้าทาย
อืม
ข่มขู่
ครับ
จะหวังจะเอาชีวิตหรือหวังทำร้ายมันก็ต้องไปดูว่าความผิดมันเข้ามาเกี่ยวแค่ไหน
อืม
แต่ไอ้เรื่องของการตอนนี้ถ้าเกิดพูดตามแค่นี้มันยังไม่ค่อยผิดอะไรมาก
ก็คือเหมือนโพสต์ธรรมดาปกติ
โพสต์ธรรมดาแต่ถ้าเกิดมีข้อความประกอบด้วย
อย่างเช่น
แล้ว มึงรอไว้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เดี๋ยวกูจะไปจุดๆๆแบบนี้ไม่ได้
อืม ไม่ได้
แล้วก็อาวุธปืนถ้าเกิดเป็นอาวุธสิ่งเทียมอาวุธปืนจริงๆมันก็ไม่ได้
ครับผม
แต่ผมเข้าใจว่าทางทนายท่านนี้เขาคงจะมีใบอนุญาต
อืมเพราะเขาบอกว่าเขาจะซื้อมาเพิ่มด้วยเพื่อป้องกันตัว
นะครับ อะไรอย่างนั้น
นะครับผมแปลว่าทนายนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร โจทย์เยอะ
โจทย์เยอะ
พี่แก้วมีโจทย์ไหม
พี่แก้วมีโจทย์แต่ก็พี่แก้วก็มีปืนแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ต้องไปไม่ต้อง
ไม่ต้องโชว์นู่นโชว์นี่แต่คือเก็บไว้
ไปอวดอะไรมากนะครับคือเราต้องเข้าใจว่าอาชีพทนายความเนี่ย ตั้งแต่ท่านนายกสภาทนายความท่านที่แล้วแล้ว
ครับ
ก็อยากที่จะให้ทนายความเนี่ยสามารถพกพาอาวุธปืนได้
อืม
ก็อยู่ในกรรมาธิการถกเถียงกันอยู่
ครับ
นะครับต้องเข้าใจว่าคนที่มีปืนบางครั้งเนี่ยถึงแม้จะเป็นผู้ใหญ่หรือถึงแม้ที่จะมีวุฒิภาวะแล้วเนี่ยแต่มันก็อาจจะมีความเสี่ยงกับการเกิดเหตุได้
อืม ครับ
ตรงนี้เขาก็เลยชะลอไว้ครับเขาก็เลยชะลอไว้
อืม อ๋อชะลอไว้นะฮะซึ่งแน่นอนว่าก็ถ้าโพสต์ก็โพสต์ได้แต่อย่ามีข้อความอะไรให้มัน
โพสต์ได้ ใช่ครับ
นักหนา นะครับผมอ่ะยังไงก็ฝากด้วยนะฮะทนายนะฮะ
ปล่อยเขา
คือมันถ้าเป็นภาษาบ้านนี่คือหมั่นพี่มันหมั่นจริงหมั่นจริงๆหมั่นมากคนเนี้ยหมั่นแบบ
มันนะ แต่คุณจะไปคือเขาโพสต์เขาก็ไม่ได้ไปพูดอะไร
เข้าใจพี่แต่ว่าดูแบบดูรูปแล้วมันหมั่นมันแอคอาร์ตสนุกด็อกเหลือเกิน
นะครับ แต่บางเรื่องเราต้องเก็บไว้ในใจ
อะไรนะ
บางเรื่องเราพูดออกมาไม่ได้ มันต้องกรึบปึ๊บ
มีเป็นหมื่นพันล้านที่จะแบบ <laughs> อยากจะพูดเหลือเกิน
อะไรก็ตาม
อย่างเงี้ยพี่ก้าวถ้าสมมติสภาทนายความเป็นอย่างนี้เขาโกรธไหมหรือเขา ใบทงใบถอนไหม
คือเราต้องแยกเป็นสองเรื่องเรื่องที่ทนายท่านนี้ถูกทำร้าย
อืม
ทางสภาทนายความก็ออกมาพูดในมุมของวิชาชีพ
ครับ
ว่ามันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อือฮึ
นะครับ ก็เป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนก็ต้องดำเนินการไป
ครับ
กับผู้ที่กระทำ
อือฮึ
นะครับส่วนในกรณีที่เขาเอามาโพสต์เรื่องของมือปืนผาหน้าไม้ ก็ต้องมาดูก่อนว่าเขามีเจตนาอะไร
ครับ
เหมือนที่พี่แก้วเคยพูดกับแฟนคลับของแท็กเองเนี่ยนะครับว่าคดีอาญาจะต้องเริ่มต้นด้วยเจตนา
อืม ครับ
เจตนาที่ไม่สุจริตจะนำพาไปครบองค์ประกอบความผิดทันที
อืม อืม
นะครับถ้าเกิดเรามีเจตนาที่ไม่สุจริตแล้วเนี่ยมันก็จะครบการกระทำผลที่จะได้รับ
ครับ
ก็ไปว่ากันว่าผลนี้จะออกมายังไง
อือฮึนะครับตอนนี้หลายๆคนว่าเสียงเบาเหลือเกิน
โอ้
ยาดมพี่
ยาดม
ยาดมเนี่ยพูดถึงทนายปุ๊บฉากดำปุ๊บนี่
จักดำปุ๊บเลย
ไม่ฉากดำปุ๊บต้องดมก่อน
ดมก่อน
ดมก่อนผมว่าเดี๋ยวเราเข้าเรามีโฆษณาด้วยนะพี่แก้ว
เอามีโฆษณาด้วยเหรอ
มีโฆษณาเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าโฆษณาแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพูดถึงวันนี้ดีกว่าที่พี่แก้วเนี่ยไปนั่งฟังที่โหนกระแสนะสินแสแก้ว
ครับ
มาเสียงเบาเสียงเบานะเดี๋ยวลองกดเพิ่มดูก่อนนะครับผม
กดเพิ่มเสียง
กดเพิ่มเสียงดูก่อนนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น แพลตฟอร์มอื่นก็เสียงดังอยู่
โอเค
นะครับ อ่ะวันนี้นะฮะผมถามเลยพี่แก้ว
จ๋า
สินแสแก้ว วันนี้ยังไงเห็นนั่งเครียดนั่งเป็นหมูเด้งเลยนั่งเครียดเลยพี่
คือผมพูดตรงๆก็คือ เราไม่ได้ไปซ้ำเติมเหยื่อ
ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าที่เขาออกมาเนี่ยเขาคือกล้าหาญนะ
เขากล้าหาญ
กล้าหาญที่เขาออกมาเพราะว่าเหมือนพี่หนุ่มบอกว่ามีคนโดนมันเยอะแยะมากมายแต่ยังไม่มีใครเปิด
ถูกครับ ไม่มีใครกล้าเปิด
ไม่มีใครเปิดบิ๊กเกียนเปิดก่อนถูกต้องไหมบิ๊กเกียนเปิดก่อนหลังจากนั้นพี่หนุ่มตามมาแล้วก็เป็นข่าว
บิ๊กเกียนเปิด ตาม ตอนนี้ก็มีผู้เสียหายเริ่มทยอยกันมา
เยอะไหมพี่แก้ว
โอ้เริ่มเยอะขึ้นพี่แก้วนั่งอยู่บนโหนเนี่ยมีคนทยอยเข้ามา รวมถึงพี่หนุ่มก็บอกว่าอ่ะสกรีนให้ทีมงานสกรีนก็ขึ้นมา
ครับ ให้ขึ้นมา
3-4 คน
ครับ
นะครับเรื่องมันอย่างนี้มันก็มีสินแสชื่อดังท่านหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเอ่ยเลย
ครับผม
นะครับก็ใช้ความรู้ความสามารถจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องพี่แก้วไม่รู้
เขาพูดว่าเขาเป็นสินแสหรือว่าเขาเป็นคนที่
เขาเป็นอาจารย์เขาอ้างว่าเขามีความรู้ศาสตร์เกี่ยวกับดูดวงดูฮวงจุ้
ฮวงจุ้ย อืม
ยรับรู้ว่าพลังลมทิศทางอย่างนู้นอย่างนี้
อืม
ก็เลยมีการออกผ่านช่อง34 อมรินทร์กับ
อืม
PPTV
ครับ
นะครับโดยการที่ว่ามีการโปรโมทเอาดารามาทุกคนก็เริ่มหลงเชื่อ
อืม อ๋อใช่เพราะว่าอย่างนี้พี่แก้วที่ผมเห็นหลายๆต่างๆนานานะที่เขาไปบางคนเนี่ยเอาตรงๆนะทุกคนผมบอกให้บางคนจ้างนะเป็นแบบซื้อสปอนเซอร์
อ๋อ
ซื้อสปอนเซอร์แล้วไปออก ซื้อสปอนเซอร์แล้วไปออกหลายๆเจ้านะ
แต่เราต้องเข้าใจว่าการที่เราไปออกอย่างนั้นเนี่ยทางช่องเองเนี่ยก็ต้องควบคุมด้วย
บางเจ้า ครับ อืมอืมอืม
ว่ามันมีการไปฟอกไปช่วยอะไรหรือเปล่า
อืมอืมอืม
มันก็ต้องไปว่ากันที่ต้องขยายผล
ครับผม
นะครับแต่ปรากฏว่ากลุ่มผู้เสียหายเนี่ยพี่แก้วขอเรียกว่า
อืม
พี่นุ้ย
พี่นุ้ย
พี่นุ้ยหรือพี่หนุ่ยพี่นุ้ย
พี่นุ้ย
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 พี่นุ้ยกับคุณแม่ท่านหนึ่งก็ไปหลงเชื่อโดยการที่ไปซื้อ
ครับ
สิงโตกิเลน คืออย่างนี้ตัวเองมันเป็นอย่างนี้ ไอ้ที่บ้านของเขาเนี่ยบ้านของเขาเนี่ยมันมี
อืม บ้านสีส้มๆบ้านสีส้มๆ
บ้านสีส้มๆ กำแพงสีน้ำเงิน
ครับผมนี่อันนี้อย่างงี้
อัน
อันนี้เป็นหลุมไม่ใช่อันนี้ยังไม่เกี่ยวอันนี้ก็มีด้วยใช่ไหม
นี้ก็มีด้วยแต่อันนี้มันที่มันเป็นรอยแบบนี้คือตอนนี้เขาแก้แล้ว
มีด้วย อืม
ตำรวจเขาขุดเอาไปดูว่ามันเป็นพระผงผีอะไรตรงนั้นน่ะมันเป็นผงอะไร
อ่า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  อ่า
เริ่มต้นจากความเชื่อเนื่องจากว่าคุณยายเนี่ยคุณแม่ของพี่นุ้ยเนี่ยเขาทำอะไรก็ไม่ค่อย
ครับ
success
ติดติดขัดขัด
ติดติดขัดขัด
อ่า
แล้วปรากฏว่าก็มีความเชื่อว่าเฮ้ยมันต้องเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับฮวงจุ้ย
อ่า
ก็เลยลองให้ลูกสาวลองไป search ดูว่าจะติดต่ออะไรอย่างไร
search ในมือถือไป
ก็ปรากฏว่าไปเจออาจารย์ท่านนี้
ครับ
อาจารย์ท่านนี้ก็มีโปรไฟล์ดี
อืม
มีคนนั้นคนนี้เอาลูกความเอาลูกศิษย์ที่เขาสำเร็จมา
อืม ครับ
เขาก็เลยให้เขามาเชิญมาดูที่บ้าน
อืม step
บ้าน step แรก
ราคาแรงไหมเชิญมาเนี่ย
55,000
55,000
55,000เอาแผ่นเข็มทิศมาแผ่นหนึ่ง
55,000 เหมือนตามปกติเราเห็นอ่า
แต่ต้องจ่ายก่อนเว้ย
ใช่ก่อนนะพี่แก้ว
ต้องจ่ายมัดจำก่อน 25,000 ถ้าจำไม่ผิดนะ
อุ้ยเหมือนเราซื้อของนะ
เราต้องโอนไปให้ก่อน
โอนผมโอนให้พี่แก้ว 20,000
25,000 ที่เหลือ 30,000 นะ
25,000
เดี๋ยวขอเก็บสด
เก็บสดหน้างาน
เก็บสำนักงาน
ครับผมแล้วมีอะไรมีส้มไหม
มีส้ม4 ผล
ฮวงจุ้ยนะ
มันทำให้คนมันเหมือนกับเป็น
สุด บาย
อะไรกุศโลบาย
กุศโลบายกุศโลบายต่างๆนานา
เขาก็เชื่อที่ปรากฏว่าพออาจารย์คนนี้มาปั๊บเขาก็บอกว่าไอคอนโดที่มันล้อมรอบบ้านเขาอะมันเป็นเหมือนกับธนูลม
อืม ครับ อืม
เป็นช่องธนูยิงพิ้ว
อืม
เอาความไม่ดีเข้ามา
อืม
พี่หนุ่มกรรชัยก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันก็ดีนะมันเป็นช่องลมไม่พัดผ่านนะ
ใช่ลมจะได้โกกสบายลมเย็นไงพี่คนเขาชอบนะทำเป็นเล่นแล้วมันไม่ดียังไงพี่
แต่อาจารย์ท่านนี้เขาก็ไปพูดในทำนองที่ว่าเฮ้ยมันจะนำพาความโชคร้าย
มา
มาสู่ครอบครัวนี้
พี่แก้วก็เป็นสินแสได้นะ
ทำไม
เสียงนี้ได้นะ
มึงก็เขาก็เล่าไง
เหมือน เริ่มเหมือนอาจารย์เป็นหนึ่งแล้วนะ เริ่มแล้วนะเริ่มเหมือนอาจารย์เป็นหนึ่งแล้วนะ
พอเสร็จแล้วเขาก็เชื่อเว้ยแท็กเขาก็เลยมีการเขาเรียกว่า
ครับ
แล้วอาจารย์คะ
อืม
อาจารย์จะให้หนูทำยังไงล่ะคะ
อืม
นี่เธอต้องเอา
โอ้เสียงมานะเสียงมานะพี่แก้วเสียงมานะเสียงแล้วมานะ
สิงโต พี่แกไม่รู้เสียงเขายังไงนะ
เสียงมานะ
ต้องเอาสิงโต
ครับ
ขนาดเท่าไหร่รู้เปล่า8 ฟุต
8 ฟุต 2 เมตรกว่า
2 เมตร 40
2 เมตร 40ไม่สูงเกินหัวผมแล้วนะ
ตัวเบลเลอร์เลยเพื่อเดี๋ยวตัวคู่เนี้ย1.3
ตัวเท่าไหร่
ล้าน ว่าปะโถบอกไว้
อ๋อเหรอ1.3 ล้านเลยเหรอ
1.3 ล้าน ปรากฏต้องเอาสิงโตไอ้มังกรไอ้สิงเนี่ยอ้าปากไว้เพื่อรับ กับความโชคร้าย
เออ
เขาก็เชื่อสิ
อ่ะ ไม่
เขาก็พูดอ่ะ
ก็ไม่ได้ก็เอาตรงๆนะถ้าสมมติมีใครแบบทักคุณพ่อคุณแม่ผมว่านี่เป็นลูกก็ต้องเอานะ
ก็ต้องเอา
เรารักพ่อรักแม่ก็ต้องเอาเหมือนกันนะ
คือพอดีคุณยายเองเนี่ยเขาเรียกว่าคุณยายเนี่ยเขาก็พอที่จะขายท่งขายที่ได้เงินมา
ครับ อืมอืม
เขาก็พอมีเงิน
ไม่พอผมว่าเรียกว่ารวยเลยดีกว่า
อะไรอย่างนั้น
นี่รวยเลยดีกว่า
เขาก็เชื่อที่
อืม
ก็ปรากฏก็ซื้อไป2 คู่
สองคู่
2.6 ล้าน 2.6 ล้านนะเพื่อน กิเลนคู่หนึ่งสิงคู่หนึ่ง เพื่อที่จะยืนรับกับธนูลม
แต่ เอาอย่า
ไม่ใช่
เสืออยู่กับสิงห์นะมันไม่ได้นะเสืออยู่กับสิงห์พี่แก้ว
มันไม่รู้แหละ
หลักฮวงจุ้ยผมเสือก็อยู่กับสิงห์ไม่ได้นะ
ปรากฏตัวของพี่เขาก็ ซื้อ
กันไอเพื่อความสบายใจเพื่อทำให้คุณแม่คุณพ่อเรามันสุขภาพแข็งแรงเราต้องยอม
สบายใจ แล้วเขาก็ยอมเขาก็บอกว่านอกจากนี้ยังจะต้องซื้อสี่เทพเจ้าสินไถเยียอะไรอะมีเจ้าแม่กวนอิมกวนอูแล้วอีกองค์พี่แกจำไม่ได้
เออ มันเยอะจังวะ
เทพเจ้านี่พี่แกจำได้ประมาณ400,000 กว่าบาท
โอ้ โหแค่เทพเจ้านะ
ค่าเทพเจ้าไม่พอแท็ก
เจ้าพ่อเจ้าแม่ จะหายไปจะไปไอ้เหี้ยโอ้ยมัน400,000 กว่าบาท
มึงอย่าไปพูด
โอ้400,000พี่แก้ว
เสร็จแล้วอ่ะ
มันเกินไป
นี่นะคุณยายเดี๋ยวสุขภาพจะไม่งั้นต้องสร้างสุสานคนเป็น
โอ้ในหนังนะละครสุสานคนเป็นนะ
สุสานคนเป็นที่เรียกว่าอะไรนะสาแก
สัก
สาบัญชีพิธีกรรมอ่ะ
พิธีกรรมต่างๆนานาของเขาแหละ
โดยไปซื้อที่ที่จังหวัดชลบุรี
เพราะชลบุรีอย่าลืมนะมันบางครั้งบางคนนะเขาซื้อไว้ตระกูลนะหลัง
แต่บางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อบนกระดาษเราต้องไปดูก่อนถูกไหมว่าเราอยากจะเสียชีวิตยังไงแต่เนี้ยเขาก็ขายฝันเลย
ใช่ เออ
ว่าที่ดินแปลงเนี้ย
ครับ
1 ล้านบาทเว้ยแท็ก
แปลงละ เห็นรูปไหม
เขาก็แค่เขาบอกว่าในรายการเขาบอกว่าได้มีการส่งรูปส่งอะไรมาแต่ตัวของผู้เสียหายเองเขาบอกว่ามันนานมากแล้วเขาก็โอนไป1
ครับ อืม
ล้านเว้ย
ครับ
ไม่พอ
อืม
มีที่ใช่ไหม พอมีที่ดินใช่ไหมก็ต้องสร้างสุสาน
พี่แก้ว เหมือนพี่แก้วเก็บกดโหนมาก
เก็บกดนะสงสารเขา
แล้วพี่ ผมเข้าใจแล้วพี่แก้วมาปล่อยผมรักพี่แก้วอย่างไรพี่แก้วเล่าเนี่ยอย่างไรรู้ป่ะอย่างแบบภาคเสียงพันธมิตรอ่ะโอ้มาแล้วสูงใจมากโอ้มาแล้วสูง2 เมตรกว่าโอ้มันโอ้วิ่งตีเทพเจ้า แล้วเดี๋ยวยังไม่รวมหินประเทศจีนอีกนะ
ใจ
ยังไม่รวมโอ้อะไรต่างๆนั้นหน่อยนะ
มีที่ดินนะ
มีที่ตอนนี้กลับมาที่ดินที่ชลบุรีก่อนชลบุรีก่อน
ตอนนี้มีที่ดินนะ พอคุณยายมีที่ดินแล้วเนี่ยก็ควรที่จะต้องสร้างเป็นสุสาน
อ้าว
หินเนี่ยต้องเอามาจากประเทศจีน
กาญจนบุรีไม่ได้มันต้องจีนอย่างเดียวมันต้องจีนอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ ต้องเป็นหินที่ผ่านการสื่อสารทำพิธี
เออ
หินทั้งหมดนี้เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก38 ล้านโอ้โห
อย่าดมอย่าดมต้องมาดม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 นะแกผมต้องดม
ไม่ใช่ดม ดมดมดม หากเป็นคุณนี่คุณน่าจะปฏิเสธถูกไหม
ใช่ผมไม่เอาหินคนพ่อคนแม่ทำแต่แล้วผมไม่เอา
แต่ปรากฏคุณยายกับพี่เขาก็จริงเหรอคะจริงเหรอคะ
หัวใจดีจังเลยอ่ะ
เอาเว้ยเขาเอา
เพื่อความ มีเบอร์พี่ ครับ
กูบอกเขาเอาแล้วเขาก็เลยโอน
โอนไปเลย
ไปเลยอาจารย์บอกว่าให้โอนมาเลยตอนนี้อย่างนู้นอย่างนี้ให้เตรียมหินมาแล้ว
ครับ
เขาก็บอกว่าโอเค เอานะต่อไปเนี่ยตอนนี้เจ็บออดออดแอดแอดนี่เสร็จไปแล้วนะ
ไอหินเสร็จแล้วนะ
สินแล้วนะ38กับที่ดินไปแล้วนะ
ก็คือเคลียร์กันหมดแล้ว
เคลียร์จ่ายหมดแล้วนะ
อันนี้คือ38 ล้าน
นี่คือหินมาจากประเทศจีน38
38ก็รวมกับที่ดินด้วย
ที่ดินบวก1 ล้านไง
บวก1 ล้านโอเค30โอเคได้พี่
แล้วก็ไอ้สิง2คู่
หินสองคู่
3 2คู่คู่ละล้าน3 2 ล้าน 6
และไอที่ตัวเล็กๆที่เห็นในทีวีนี่คืออะไร
นั่นคือเขาเอามาให้ชั่วคราว
มีไหมมีภาพไหมมีขอดูเดี๋ยวครูดูหน่อยดูสิ่งน้อยหน่อย
สิ่งน้อยเขาบอกว่า
สิ่งน้อยหน่อย
ในช่วงที่รอพ่อสิงแม่สิงเนี่ยเอาสิ่งน้อยไปวางก่อน
สิ่งน้อยไปก่อน
เพื่อจะให้มันกินสิ่งชั่วร้ายไปก่อน
แต่กินเล็กๆง่ำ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 สิ่งน้อยกินไม่มากกินเล็กๆก่อน
กินเล็กๆก่อน
กินเล็กๆก่อนง่ำง่ำง่ำกินไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ก็คือเอามาไว้ก่อน
เอามาไว้ก่อน เขาก็ด้วยความเชื่อใจแหละ
ครับ
ผมว่าตอนแรกเขาก็ คงจะเอ๊ะแต่เขาคงจะเชื่อ
อันนี้ไม่ใช่นี่อันนี้ปิจุเอียะเดี๋ยวไหนพูด140,000นะปิจุเอียะนะ
เขา ไอ้นี้ 140,000เขาสั่งมาจากประเทศจีน
เยาวราชไม่มีเหรอ
กูไม่รู้
เยาวราชสำเพ็งไม่มีเหรอ สำเพ็งอย่างเงี้ยเอาตรงๆดีๆนะผมให้ประมาณไม่ถึงหมื่นดีไม่ดีหมื่นกว่า
บ้ากูว่าไม่เกินเอาอย่างแบบนี้นะผมไม่เกิน 3,000
ครับ
ผมว่าไม่เกิน 3,000
โอ้ยพี่140,000
140,000เราไม่ว่ากัน
เพื่อความสบายใจ
เพื่อความสบายใจเสร็จแล้วเขาบอกคุณยายก็ยังไม่ค่อยดีคุณยายต้องต่อชีวิตต้องทำให้สุขภาพดีหน่อยนะแข็งแรง
เก่ง ครับ แข็งแรงหน่อยนะ คุณยายนะ
อย่างนั้นต้องทำพิธีร่างเอาแหมาฝัง
โอ้แห่มาฟังนะ
เอาแห
โอ้ดังต้องมีแห่ด้วยนะ
ต้องมีแหแล้วก็ไปบอกคุณยายว่าแหเนี่ยต้องไปขโมยมาเว้ย
เดี๋ยวโดน
แหจับปลา
แห่เนี่ยไปซื้อก็ได้
แต่เขาบอกมันไม่ขลัง
ไปซื้อแถวเนี่ยข้างไอ้ตรงไอ้
อุปกรณ์ร้านขายปลาจับปลา
ขายปลาก็ได้
แต่มันไม่เจ๋ง
หรือไปขอแถวเนี่ยแถวริมแม่น้ำเจ้าแม่น้ำปิงแม่น้ำเจ้าพระยาได้ไปซื้อมาเท่าไหร่ไอ้แห่จับปลาเนี่ย
แหนี้กับพิธีกรรมเนี่ยพูดนะอย่าเอายาดมมาก่อนเอายาดมมาก่อนมึงเตรียมยาดมก่อนพิธีกรรมฝังแหเนี่ย1,000,000กูบอกมึง1,000,000
ไอ้เดี๋ยวเจ้าไหนเข้าเจ้าไหนเข้าเจ้าไหนเข้าองค์ไหนเข้านี่
โอ้ย
องค์ไหนเข้าองค์ไหนเข้า
กูก็โกรธ กูฟังไปนะแท็กพี่ฟังไป
องค์ไหนเข้า
เราก็เข้าใจว่าแม่เราไม่ได้โกรธกับคุณยายคุณพี่เขาหรอกแต่แม่ไอตัวของอาจารย์ท่านเนี้ยมึงก็ช่างนะ
ครับ เอาอย่างนี้
ช่างวิธีหว่านล้อมมาแท็ก
เราอย่าไปซ้ำเติมคนที่เสียหายพี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าแน่นอนว่าแม่เราพ่อเราป่วยไงพี่ถ้าสมมติมีคนทักผมมาบอกไอ้ทำอย่างนี้ผมทำนะ
เราไม่ซ้ำ อ่ะแน่นอน
คนรักพ่ออย่างผมทำนะจริงๆแต่การที่แบบมีคนอันเนี้ยบางครั้งมันก็ต้องมีคิดนิดนึงนะพี่แก้ว
มันต้องเอ๊ะ
มันต้องเอ๊ะแต่เพื่อความผมว่าเพื่อความสบายใจของแม่แหละ
ประกอบกับผมว่านะแท็กคนที่
ครับ
เอ๊ะแล้วเนี่ยแต่มันได้ความโน้มน้าวคุณต้องเข้าใจว่าการพูดการจาการหว่านล้อมการใช้เอื้อยเอ่ยวจีเนี่ยผมว่ามันสอดรับกับความรู้สึกของคน
การพูดการจาเนาะพี่แก้ว ผมเอาตรงๆนะผมอยากไปเรียนเหมือนกันนะผมเห็นหลายคนแล้วพูดแบบนี้แล้วหลงอ่ะ
เดี๋ยว
มันไปเรียนที่ไหนวะ
จุดจบมันไม่เหมือนกันนะ
ผมรู้ไงพี่ผมรู้
จุดจบของการเรียนแบบนี้ไม่เหมือนกันนะ
เพราะตอนนี้ได้ข่าวว่ารุ่นใหญ่กำลังล่อเขาอยู่
ล่อกันอยู
ล่อกันอ่ยู่อ่ะเรามาถึงตรงนี้ต่อ
เดี๋ยวร่างพิธีฝังแหก่อน
ฝังแหก่อนอ่ะเราต้องขโมยแหมาละ
ต้องไปขโมยแหมา
แหนะ
แล้วเสร็จแล้วเขาต้องบ้านสี่มุมใช่ไหม
ใช่
ต้องฝังสี่มุมไว้
ผมมันสี่มุมเมือง
สี่มุมเมืองเพื่อที่จะให้แหเนี่ยปกปักรักษา
อ่ะ ครับ
สะท้อนความชั่วร้าย
ครับ
แล้วก็เอาแหมาวางแล้วเอาเข็มเงินเข็มทองพี่หนุ่มบอกเอาเห็ดเข็มเงินเข็มทองได้ไหม
ใช่ถูกกว่าเยอะ
ชมว่าเอาเห็ดเข็มเอาเห็ดทองเห็ดเงินไอ้เข็ม
เข็ม
มันก็พูดแล้วปัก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 
ใส่ปัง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 
แล้วก็ทำพิธีอ่ะบงปัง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 อ่ะ
บงปังเหมือนโปเยโปโลเยอ่ะ feel แบบนั้นโปเยโปโลเยสั่นนู่นสั่นนี่ปุ๊บไปตบปะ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 อ่ะ
ปรากฏก็ถมกลบ
ครับ
ขมกลบก็ผ่านไป ก็คุณยายก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงอย่างนู้นอย่างนี้ มีวิธีนึงครับ
เอาอีกแล้ว
ผมจะมีเสนอครับต้องโรยผงพระอะไรผีวะขอหน่อยช่วยหน่อย
ผงผีป่ะกระดูกผี
กระดูกผีอะไรทำนองนั้น
เลยเอา feel กระดูกผี
เพื่อให้เสริมสร้างพลัง
เอาตรงๆพี่แก้วไอ้คำว่าผีเนี่ยเข้าใจคำว่าผีเนี่ยแค่ชื่อมันก็ไม่น่าเอามาโรยแล้วนะพี่เข้าใจป่ะพี่
แต่ คุณเข้าใจไหมว่าตึกข้างๆอ่ะ ตึกคอนโดอ่ะ
คอนโดสูงๆอ่ะที่ผมเห็นข่าวคอนโดสูงๆ
เขาไม่ได้รู้อะไรหรอก แต่ไออาจารย์คนนี้ไปบอกกับทางของคุณยายว่า ไอตึกคอนโดเนี้ยจะเอาผงผีเนี่ยมาโรยมาผูกบนต้นไม้ ข้างๆคอนโดอ่ะรวมติดกัน
ครับ
แล้วคุณยายกับพี่เขาจะดมทุกวันทำให้ร่างกายทรุดโทรมเราต้องแก้เคล็ดโดยการเอาผงผีเหมือนกัน
มาสู้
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 ดูมันสิ
เอาสิเอาสิมันต้องสู้นะ
ดูมันแท้
ดูมันต้องสู้นะ
หมดไปเท่าไหร่
หมดไปเท่าไหร่ผงผีผีตายหงตายหานะหมดไปเท่าไหร่
ร่วมจำไม่ผิดนะ3 ล้านกว่า
ผงผีนะ อย่าดมอย่าดมนะอย่าดมนะอย่าดมนะดมนะดมนะ
กูบอกมึงดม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  ดม
ดมนะไอ้ชักดมนะนี่จับกล้องมาดูอย่าดมนะ อย่าดมนะนี่ดม 3 ล้านกว่า
3 ล้านกว่าคือเราก็ไม่เชื่อนะแต่ไออาจารย์เนี่ยก็ช่างเจรจา
ครับผม มันเหมือนตักสาริกาลิ้นทองไปลงอักขระไปลงอะไรมา
อะไรอย่างนั้น ไปทำอะไรต่างๆนานาแล้วก็พยายามบอกพอก็ทวงอ่ะอาจารย์คะ
นม
แล้วไม่ทราบเมื่อไรจะไอ
ไอหินใหญ่ๆนู่นนี่
ปีเสีย ไอจะมา เดี๋ยวมาแล้ว
มาแน่นอน
กำลังลงเรือกำลังหา
มาจากประเทศจีน
มาจากประเทศโซเถาเทศอะไร
มา โยเถาไป
มา
มา
ณวันนี้ยังไม่มาเลย
โอ้มันอาจจะติดอันนี้ก็ได้
อย่างนั้นก็ต้องจ่ายค่าศุลกากร โอนไปอีก1.2 ล้าน
โอ้โห
1.2 ล้าน เพื่อที่จะได้ เป็นไงอ่ะกริบ
กลิบจ้ะ
กริบจ้า กริบ